ตอนนี้เราอยู่กับพี่บอมเป็นการอยู่กันก่อนแต่งพอมาอยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่แบบที่คิดเลยอะทุกคน แต่วันนี้ก็ค่อนข้างเข้าใจแล้วค่ะว่ามันแตกต่างกันจริงๆ
มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในบ้านค่ะ ก็ลงมาชั้นล่างแล้วพบว่าแบบน้ำท่วมบ้านอะ ตอนนี้อาจจะต้องรื้อฝ้าใหม่ทั้งหมด มันก็จะไม่ใช่แบบนี้อะ เครียดอะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Bivoyage นะคะ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตใส่แว่นดำก่อนนะ จริงๆ คือแบบก็มีเรื่องที่ไม่สบายใจอยู่อะไรอย่างงี้อาจจะตาบวมนะ ขอบันทึกไว้หน่อยละกัน ถึงแม้ว่าสภาพจิตใจจะไม่โอเคเท่าไหร่ก็เถอะโค้งสุดท้ายก่อนที่เฟิร์นจะเข้าอยู่บ้านแล้วนะคะ เฟิร์นไม่ได้มาบ้านประมาณเดือนหนึ่งแล้วอะซึ่งเดือนนี้มันเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเลย เฟิร์นยังไม่เห็นเลยว่าบ้านตอนนี้เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำอะไรบ้างนะคะ
ดูหน้าเฟิร์นแทนก่อนเฟิร์นยังไม่อยาก spoil บ้านนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนเปิดบ้านทีเดียวจะเห็นบ้านครั้งแรกแล้วนะ บ้านสวยมากเลยอ่ะ สวยอ่ะ ตอนนี้ค่ะ ช่างกำลังย้ายพวกโซฟาพวกอะไรให้มันไปอยู่ในที่ของมันอยู่เนาะ แล้วก็ตอนนี้ทุกอย่างมันยังถูกห่อไว้ มันยังไม่แกะออก แต่ก็จะแกะวันนี้แหละ เนี่ยเฟิร์นมาเพื่อมาแกะเฟอร์นิเจอร์ โอ๊ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ โอ๊ยตื่นเต้น โอเค เข้าบ้านก่อนไป แกะได้เท่านี้ มันได้ feeling เหมือนแกะของขวัญน่ะนะ แบบเวลาที่เราซื้อ เวลาที่เราได้ของขวัญแล้วเราแกะของขวัญเองมันฟินไง นี่ก็เลยแบบ เอ้ย มา แกะด้วยตัวเองไปเลยค่ะ ได้แล้ว เย้โต๊ะ จับมือที่หุ้นส่วน เราเป็นหุ้นส่วนเราจับมือกันแค่นี้เองเหรอ ฮันนี่ทำให้เราน่าสงสารไป
เหมือนใช้งานหนัก
คือต้องเล่าอย่างนี้ค่ะว่าที่ผ่านมาพี่บอมทำทุกอย่างคนเดียวหมดเลย เพราะว่า เฟิร์นติดโควิด เฟิร์นติดโควิด และกักตัว10วัน แล้วมันเป็น10วันที่แบบเป็นโค้งสุดท้ายก่อนที่จะทำบุญขึ้นบ้านพรุ่งนี้คน
ถ้าเธอไม่ติดโควิดเธอจะช่วยอะไรพี่บ้าง
ช่วยเฟิร์นก็จะช่วยให้กำลังใจแบบพี่บอมสู้ๆนะ จะมีกำลังใจขึ้น ติดโควิดหรือไม่ติดโควิดก็ไม่ต่างกัน
Later that night.
2 ทุ่มแล้วนะคะ เพิ่งจะได้กินข้าวกันจัดบ้านกันเหนื่อยมาก แต่คนที่เหนื่อยจริงๆคือคนนู้น <laughs> ยังนั่งเช็ด เมื่อกี้เดินกวาดถูทั่วบ้าน พี่บอมทำทุกอย่างคนเดียวหมดเลย ส่วนทางเราก็คือกินข้าวแล้ว แล้วที่มันตลกมากที่สุดก็คือเฟิร์นเจี๊ยบนะ มีจาน พี่บอมกินอะไรข้าวกล่องข้าวกล่องข้าวกล่อง แต่บ้านสวยปะ
สวยมาก
บ้านสวยไหม บ้านสวยไหม
บ้านสวยมาก
ชอบไหม
ชอบมาก
ชอบบ้าน เฮ้ยส่งมาขนาดนี้แล้วพี่บอม
มีคนส่งชอบบ้าน
อ้าว โอเคโอเค กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เหนื่อยไหม
มันเหนื่อยใจจริงๆเลย เหนื่อยใจ
เหนื่อยกายไหม เหนื่อย <laughs> ตอนแรกว่าจะจบบล็อกวันนี้แล้ว แต่เรื่องมันยังไม่จบ ไอ้เจี๊ยบ กินเผ็ดไม่ได้บอกทุกอย่างบนโต๊ะเผ็ด ก็เลยเอาเป็ดพี่บอมไปกินหมดเลย แล้วพี่บอมก็ได้แต่กินของที่มันเหลือจากพวกเรา ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะจะเป็นวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของบ้านเฟิร์นแล้วนะคะ ก็วันนี้มี2ครอบครัวมาคุณพ่อคุณแม่พี่บอมคุณพ่อคุณแม่เฟิร์นแล้วก็มีคุณย่าเฟิร์นด้วยอีกไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยค่ะจะเป็นฤกษ์ อุ้มพระเข้าบ้าน แล้วก็เดี๋ยวมีเลี้ยงพระแล้วก็มีไหว้เจ้าที่นะคะก็ตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมตัวกันอยู่เดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน ตอนนี้ทุกคนสำรวจบ้านนะคะแล้วก็กำลังแบบอุ้ยกับเครื่องดูดฟันเครื่องดูดฟันอยู่ฟันเครื่องดูดฟันอะไรเครื่องดูดควันภูมิใจนำเสนอมากใครทำอาหาร ใครทำอาหารพี่บอม
อะไรนะ
ใครทำอาหาร
เฟิร์นไงเดี๋ยวเฟิร์นทำ
เฮ้ย ใช่เปล่า โอเคถึงฤกษ์ 9:09 น.แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องยกพระเข้าบ้านกันแล้วเราจะต้องก้าวเท้าขวาเข้าบ้านด้วยอันนี้คือไม่ได้บอกว่าทุกบ้านจะเป็นฤกษ์นี้แล้วก็ต้องทำอย่างนี้นะคะแต่ว่ามันแล้วแต่บ้านอ่ะอันนี้คือดู
แม่ครับ
อาจารย์มามันก็เลย
อะไร
ต้องตามนี้เป๊ะๆแต่ว่าต้องรีบวิ่งไปแล้วค่ะเดี๋ยวว่ากัน ซึ่งหิ้งพระเราน่ะอยู่ไหน
เราชั้นสี่ ชั้นสี่จะ
อยู่ชั้น4เป็นชั้นสูงสุดของบ้านนะคะหิ้งพระของเราสุดยอดสวยมาก เฟิร์นต้องทำอะไรบ้างนะ
เจ็ดถุง
แกะถุงโอเคจะมีบทสวดที่ได้มาด้วยนะคะ
เวลาที่เฟิร์นสั่งอาหารคลีนเฟิร์นก็จะสั่งกับน้องเหมยเพราะว่าน้องเหมยทำอาหารคลีนอร่อยมากแล้วก็กล่องอาหารคลีนน้องเหมยเนี่ยก็คือจะแน่นมากอิ่มแน่นอนอ่ะฝากร้านหน่อยค่ะน้องเหมย
ค่ะชื่อร้าน Good Day 1986 นะคะ ยังไงก็คือถ้าสนใจก็คือมีช่องทางใน Facebook นะคะ ติดตามได้ค่ะ
มี Facebook โอเคแล้วรับจัดก็คือมีอาหารคลีนยังรับทำอยู่ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็ที่มีอาหารคลีนเดี๋ยวนี้ก็คืออาทิตย์หนึ่งรับประมาณครั้งหนึ่งอะค่ะเพราะว่า
อ๋อก็ต้องรีบติดต่อก่อนคิวจะเต็มใช่แล้วก็มีรับจัดเลี้ยงแบบนี้ใช่ไหม
มีงานอื่นด้วย ใช่ ใช่ค่ะบุฟเฟ่ก็มีนะคะเป็นไลน์บุฟเฟ่
อ่ะบุฟเฟ่มีด้วยโอเค
ค่ะเป็นไลน์บุฟเฟ่
อยากจะบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอน นี่โอ้โหสวยงามค่ะ ทุกคนเมื่อคืนเฟิร์นนอนไปแล้วคืนนึงนะคะก็คือแบบว่าบ้านอะยังไม่พร้อมเท่าไหร่เลยคือแบบห้องน้ำในชั้นเดียวกับห้องนอนเนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้นะเราก็ต้องขึ้นไปอาบน้ำชั้น4นะคะก็แบบลำบากทุลักทุเลนิดนึงแต่ต้องนอนเอาฤกษ์เอาชัยนะซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็คือไหว้พระไปแล้วไหว้เทวดาไปแล้วนะคะตอนแรกอาจจะไหว้เจ้าที่เมื่อวานพร้อมกันให้ทุกอย่างให้มันเสร็จไปเลยแต่ทีนี้เนี่ยอยู่ๆเฟิร์นก็เอะใจอะไรสักอย่างขึ้นมาแล้วก็เลยเช็คอีกทีเอ้าถ้าไหว้เจ้าที่แบบไหว้เองไม่มีคนนำไหว้เนี่ยมันจะต้องไหว้วันอังคารกับวันเสาร์นะคะเที่ยงครึ่งเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมาไหว้วันนี้แทนตอนนี้ก็เลยจัดเซตไหว้อยู่หาจุดที่กลางบ้านที่สุดแล้วก็ตั้งของไหว้นะคะซึ่งเฟิร์นก็ดูจากอาจารย์นิ่มที่เฟิร์นเคยทำไปแล้วใน EP ให้มาดูฮวงจุ้ยแล้วก็ไหว้เจ้าที่นะคะเดี๋ยวแปะไว้ให้ตรงนี้ไม่ใช่ เดินเข้ามาตรงนี้ที่แปะพอดีเลย นี่นะคะของไหว้ก็จะเป็นผลไม้มงคล9ชนิด ดอกดาวเรืองอะไรนะพลูเหรอหมากพลู เทียนธูปนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีแก้วน้ำด้วยเดี๋ยวกำลังไปหยิบ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไหว้เจ้าที่เสร็จก็คือมีแขกมาเลยจ้า มาพร้อมกับ โอ้โหรถสีจี๊ดมากไม่ไหวคนเองเนี่ยก็สวยมากสวยมากใครคะเนี่ย เฮ้ย
อะไรวะ
มาพร้อมกับรถใหม่เลย
อยากมาดูบ้านจังเลยเอา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มีคนดริปกาแฟให้ค่ะ
เพื่อนมาบ้านทั้งทีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เราก็ต้องอ้าวน้ำหมดอ่ะมึง
อ้าว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
วันนี้อยู่บ้านนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะเอาของที่ขนมาจากบ้านเล็กน้อย
ฟังอีกครั้งนะคะ
เล็กน้อยมาจัดกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากของขวัญวันวาเลนไทน์ที่พี่บอมให้ปีแรกนะคะ มันจะเป็นแบบ จริงๆมันเป็นดอกกุหลาบจริงนะ ที่เขาแบบสตาร์ฟไว้ ก็จะอยู่ได้เห็นว่าประมาณ 2 3 ไม่เกิน 5 ปีอะจำไม่ได้ว่ากี่ปี แต่จำได้ว่าแบบไม่ 2 ก็ 5 ปีเนี่ยแหละ ยังไม่มีทีท่าว่าจะเหี่ยวค่ะ มีแค่ขอบๆที่อาจจะแบบอ่ะเริ่มช้ำแล้วบ้าง แต่ว่าก็ยังดีอยู่เลยนะคะ มีห้องข้างบนนะคะ ตรงชั้นลอยเนาะ มันจะเป็นชั้นสีดำอะไรเงี้ย ซึ่งคิดว่าอันเนี้ยมันดำแดงก็น่าจะเหมาะกับข้างบนมากกว่า ก็เดี๋ยวเราเอาไปไว้ข้างบนกันนะคะ เดินลงมาบันไดเสร็จ ด้วยความมืด หันไปเห็นผู้หญิงอยู่ตรงนี้คือแบบ ตกใจแบบตาหล่นไปอยู่ตาตุ่ม ตาหล่นไปอยู่ตาตุ่ม ใจหล่นไปอยู่ตาตุ่ม วูบเลยอะแบบหุ้ย มีผู้หญิงยืนจ้องอยู่ที่บันไดอะสรุปคืออ๋อฉันเอง
กระจกวิเศษข้าเฝ้ารอ บอกมาเถิดข้างามเลิศในปัตภี
สวยกว่าคนทั้งปวง
แล้วตอนนี้ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่โล่งมากนะคะ ไม่มีของตกแต่งอะไรใดๆ เฟิร์นคิดว่าดอกไม้เนี้ย จะเข้ากับห้องนี้มาก มันดูเหงาเนาะ มันดูแบบเฮ้ย แค่นี้เลยเหรอ แบบแค่นี้เลยเหรอ แจกันที่แบบว่าดังมากๆในเหล่าคนที่แบบว่าชอบซื้อของแต่งบ้านอะไรเงี้ย มีอยู่ยุคหนึ่งก็คือจะต้องซื้อน้องคนนี้เขามา ซึ่งฉันก็มีเหมือนกันจ้า แต่น้องคนนี้สีขาวเนาะ เฟิร์นคิดว่า อาจจะพอใส่กับข้างหลังได้ แต่ก็มีความกลัวว่าจะกลืนเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่าจะกลืนหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องลองดูกันนะคะ แล้วก็เอาดอกไม้มาด้วย นี่เอาดอกไม้มาทั้งหมด 2 แบบนะคะ ก็คือมีน้องดอกทิวลิปนะ แล้วก็ดอกอะไรอะป๊อปปี้หรออันเนี้ยน่าจะป๊อปปี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็คงใส่แจกันไว้ ให้มันเป็นประมาณนี้นะคะ แต่คือแบบนึกออกปะ ความยากมันคือพอเราทำบ้านให้มันสีค่อนข้างคลุมโทนมากๆอะบางทีเฟิร์นก็จะชอบอะไรที่มันแบบสีสันน่ารักน่ารักจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเอามาวางที่บ้านมันก็มีความแบบเอ๊ะ มันได้เหรอวะ จริงๆอะน้องเขาอาจจะต้องอยู่ช่องเล็กแหละ แต่เฟิร์นแค่ลองวางเพื่อให้ดู feel ก่อนแล้วกันเนาะว่ามันแบบมันได้ไหม อันที่จริงมันก็ไม่แย่ แต่มันก็ยังดูแบบไม่ใช่อ่ะใช่ปะหรือมันต้องยังไงวะ คือมันอาจจะแบบ ไม่เหมาะกับสีสันเนาะหรือยังไงอะโอ๊ยคิดไม่ออกอะไม่รู้เลยอะยิ่งน้องคนเนี้ยสีสันอย่างเงี้ย คือเฟิร์นก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะว่าน้องเขาแบบควรจะอยู่ตรงไหน แล้วถามว่าให้แบบปลูกดอกไม้จริงก็ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะลองดูแหละ คิดว่าเดี๋ยวคงจะ ซื้อต้นไม้ที่มีดอกเนี่ยมาลองปลูกดู ส่วนน้องคนนี้สุดท้ายก็อาจจะไปอยู่สตูดิโอข้างบนที่ทำเป็นแบบขาวๆ เป็นแบบของตกแต่งน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยไว้แบบเป็นสตูดิโอเวลาถ่ายงานเล่นๆอะไรอย่างงี้นะคะน้องเขาอาจจะขึ้นไปอยู่ข้างบนนะ โล่เงินนะคะจาก YouTube นะคะ ตอนที่ครบ 100,000 subscribe ซึ่งก็ครบมา น่าจะ 2 ปีแล้วก็ ยังไม่ไปถึงไหน ยังไม่ไปถึงไหน <laughs> เพราะฉะนั้นใครเห็นก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันเยอะๆนะคะ มันมีผลทางใจอะทุกคนเข้าใจเฟิร์นปะแบบพอเราได้มามันจะแบบ โอ้ยโอเคเลย แต่ตอนนี้ก็กำลังใจค่อนข้างห่อเหี่ยวนะคะ <laughs> ฝากกด subscribe ด้วยนะคะนะมันได้ แต่ว่าฉัน เฟิร์นว่าเฟิร์นต้องหาที่ตั้งแหละ ที่ที่มันจะตั้งได้อะคือตอนนี้ <laughs> มันเอาไว้แล้วก็ปิดแล้วก็มองไม่เห็นแล้วอะ <laughs> มันลึกไปหน่อยนะคะ ใบเฟิร์นหยิบอะไรมาอีก ใบเฟิร์นหยิบโมเดลโบสถ์จำลอง <laughs> มาด้วยค่ะ ก็คือถ้าใครดูคลิปเวลาเฟิร์นไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย โดยเฉพาะโซนยุโรปหรือว่าอังกฤษก็จะรู้เนาะว่าเฟิร์นอะชอบไปโบสถ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งรู้ตัวว่าชอบมากถึงขนาดอยากจะซื้อของเก็บไว้เป็นที่ระลึกเวลาที่แบบ เราไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเซนต์ปอลคาทีดรัลนะคะ นี่สตรัสบูร์กนะคะ เป็นทริปตอนที่ไปยุโรปนะ นี่สตรัสบูร์กก็ลง vlog ไว้แล้วนะคะ โบสถ์เขาก็น่าจะได้เห็นใน vlog กันไปแล้วด้วย อันนี้คือฝั่งหน้าโบสถ์นะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามานั่งเมาท์มอยกันหน่อยละกัน ก็คือมันดีใจเว้ย มันดีใจมากเลย เฮ้ย ฉันมีบ้านอะนึกออกปะมันคือหนึ่งในความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มันแบบเป็นจริงแล้วก็คือการแบบได้มีบ้านอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็อยู่แล้วมันก็มองไปรอบๆมันก็ถามว่าแบบ นี่บ้านของฉันจริงๆหรอ คือมันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอ่ะ มันเหมือนมันเป็นความฝันที่แบบอยู่ๆมันก็ตุ้มแล้วก็จริงแล้วอ่ะ คือมันก็อาจจะไม่ได้ตุ้มจริงแบบดีดนิ้วปุ๊บฉันมีบ้านอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็จะมีอีกความรู้สึกหนึ่งที่แปลกใหม่ ความรู้สึกใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นนะ ที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามันจะเกิดความรู้สึกนี้ขึ้นก็คือปกติอ่ะ คือเฟิร์นเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนสะอาดขนาดนั้นอะเป็นคนไม่ได้มีระเบียบ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้รักษาของขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าพอมีบ้านเป็นของตัวเองอะทุกคนเชื่อปะเฟิร์นเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยเว้ย คือโต๊ะเนี่ย unpack โต๊ะนี้ ความรู้สึกเหมือนคลอดลูกอะวันแรกเลย วันแรกที่ทำบุญเลย ทำบุญเสร็จก็โอเค วันแรกอะมันวางของไว้บนโต๊ะนี้เยอะ แล้วก็พอทำบุญเสร็จแล้วก็เคลียร์ของใช่ปะ แล้วพอหยิบของออกจากโต๊ะอะเฟิร์นพบว่าโต๊ะเป็นรอย เนี่ยทุกคนคือโต๊ะไม้มันแบบมันเป็นรอยแล้วอะรอยยาวด้วยอะรอยลึกด้วยอะแล้วมันเกิดความรู้สึกแบบเศร้า เศร้ามากแบบบีบหัวใจอะแบบเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อะ ทำไมอะใครทำอะทำไมมันเป็นรอยอะแบบ เรารู้สึกเหมือนลูกเราโดนรังแกแล้วก็มีบาดแผลอะลูกเจ็บแม่ก็เจ็บไปด้วย <laughs> พูดแล้วน้ำตาจะไหลคือมันแบบมันเป็น feel นั้นจริงๆอะก็เดี๋ยวจะมาค่อยๆเล่าให้ฟังละกันนะคะว่ามันแบบเกิดอะไรขึ้นบ้าง plan ไว้ว่าข้างหน้าตรงชั้นล่างสุดเลยแบบเดินเข้าบ้านมาจะมีต้นใหญ่ต้นนึง
ก็มีต้นใหญ่ไซส์ประมาณนู้นต้นใหญ่ใช่ป่ะแล้วก็มันจะก็คือจัดเลเวลมันจะมีเต้น
แล้วก็มีน้องสนหอมคนตะกี้
เลเวลที่สูงขึ้นมาก็จะเป็นสนหอมแล้วก็เลเวลเตี้ยก็จะเป็นตัวนี้
อันนี้คือต้นอะไรอ่ะ
นีออน
นีออนเหรอ เอาละยังดูไม่ทันเลยเลยฝนมาละ สงสัยจะไม่ได้ดูต่อละอ่ะลงเม็ดแล้วจ้ะ อ่ะยังไงยังไง
ต้นไหนดีครับ ต้นนี้เหรอ ต้นนี้เหรอ เอียงไปไหน
น้องเขาอายุเยอะแล้วไม่น้องแล้วเนี่ยอันนี้น่าจะแบบลุงตาปู่ต้นไม้พวกนี้คือแบบ อายุเยอะกว่าเฟิร์นทั้งนั้นเลยมั้งเผลอๆเนาะ แต่ว่าไม่เยอะกว่าพี่หรอกเพราะพี่อะ แก่แล้วแก่แล้ว
ต้นเตะ
โอ้เฟิร์นอยู่ในนี้แล้วเฟิร์นดูเป็น Alice in Wonderland เลยอะดูแบบเป็นเด็กตัวจิ๋วอะ
ต้นไม้ใหญ่มากเรารู้จักต้นอะไรบ้าง
ต้นไม้
ต้นไม้อะไรบ้าง
ต้นไม้ รู้จักแค่นั้นเลยต้นไม้
จะได้เรื่องไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่ได้เรื่องอะไรหรอกเฟิร์นรอเลือกดอกเฟิร์นไม่ได้รอเลือกต้นต้นน่ะมันเป็นหน้าที่พี่ดอกเป็นหน้าที่เฟิร์น
ทุกอย่างก็หน้าที่พี่
โอเคทุกคนวันนี้นะคะก็ดูต้นไม้กันประมาณนี้หนึ่งคือมันฝนจะตกแบบเราอาจจะแบบไม่ได้เดินดูนานอะไรมากต้องทำเวลานะคะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งคือเหมือนแบบวันนี้จริงๆก็ไม่ได้ตัดสินใจว่าจะซื้อเลยอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะเพราะว่า เหมือนเราอยากมาดูทรงมาดูแบบพันธุ์คุยข้อมูลเรื่องต้นไม้ก่อนว่าแบบต้นไหนคนไหนเขาต้องการแดดเยอะคนไหนต้องการน้ำคนไหนต้องการอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆการทำสวนอ่ะมันเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะเพราะว่าเราจะต้องรู้ด้วยว่าตรงที่เราจะเอาเขาไปลงอ่ะเขาจะได้เจอแดดเยอะไหมถ้าเกิดว่ามันเป็นตรงที่แบบโดนแดดทั้งวันแบบฝั่งหน้าบ้านเฟิร์นเนี่ยจะโดนแดดเยอะเฟิร์นก็จะต้องหาต้นที่เขาชอบแดดแต่ว่าอย่างชั้น3กับชั้นลอยอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เจอแดดเยอะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องหาต้นที่เขาไม่ได้ need แดดมากอะไรประมาณนั้นนะคะมันก็เหมือนแบบต้องศึกษานิดนึงอะเริ่มเข้ามาอยู่บ้านเนี่ยก็เริ่มดูทิศทางของแดดดูแบบ เวลาที่แดดจะลงตรงไหนในช่วงกี่โมงอะไรเงี้ยเพื่อหาต้นไม้ที่เหมาะกับตรงนั้นๆนะคะแล้วก็แบบจริงๆเฟิร์นอยากได้ดอกไม้ด้วยแต่ดอกไม้อะมันเป็นอะไรที่ ต้องการแดดนะ <laughs> แต่บ้านไม่ค่อยมีตรงที่โดนแดดเลย ก็เลยแบบต้องหาค่ะ ต้องวางแผนนิดนึง มีต้นที่เข้าตาแล้วก็ถูกใจแล้วนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีวันถัดมาเลยเนาะ วันนี้น่าจะไม่มีอะไรมาก โอเค เจอกันค่ะ ทุกคนอยู่ๆเสียงตอนนี้มันก็หายไปเฉยเลยอะไม่เป็นไรงั้นเราขอเล่าแบบนี้เอาแทนละกันนะคะ คือว่าหลังจากที่เราไปซื้อต้นไม้จริงใช่ปะเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยชีวิตฉันยากแน่ๆ ฉันก็เลยไปซื้อต้นไม้ปลอมมาจ้ะ อันนี้ซื้อจากร้านที่ชื่อว่าพิมานนะคะ ซื้อมาหลายต้นหลายแบบเลยเหมือนกัน โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเหมือนต้นไม้จริงนะ ในบางแบบนะคะ ต้นโอ๊คคือดีมากๆเหมือนมากๆนะคะ ส่วนใหญ่เฟิร์นว่าพวกสีเข้มๆอาจจะค่อนข้างเหมือน เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ใช่สายต้นไม้จริงเนี่ยก็ลองซื้อต้นไม้ปลอมมาเฟิร์นว่ามันก็โอเคดีเหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูรีวิวเต็มๆตอนที่บ้านเสร็จแล้วนะจ๊ะว่าต้นไม้จะเป็นยังไงนะคะ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็คือได้ที่วางน้องแล้วนะคะ ก็คือเป็นแบบ ริมๆนะ แต่ว่ายังจัดทรงไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะคะ จริงๆน้องน่าจะต้องแบบแผ่กว่านี้อีก คือต้นไม้ปลอมเนี่ยมันก็สวยจริงนะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้แบบง่ายขนาดนั้นซื้อมาแล้วตั้งเลยสวยเลย ก็บางต้นก็ไม่ใช่นะ บางต้นเราก็ต้องมาตัดแต่งแบบกิ่งก้านเขาเอง แต่ว่าถือว่าแบบมองเร็วๆก็สวยนะ สวยเลยอะแบบก็เนียนอะดูดิ เปิดบ้านเข้ามาแล้วก็แบบ มีต้นไม้ซะหน่อยอย่างงี้ เอาละค่ะ การอัปเดตวันนี้ของเฟิร์นก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ซื้อต้นไม้ปลอมมา ก็เลยแบบอยากมา unpack ให้ทุกคนดู
ว้าว ก็คือเล่นใหญ่เล่นโตอยู่ ก็คือมีรถเครนด้วย เล่นใหญ่เล่นโตอยู่นะ นี่น้องมาส่งแล้วนะคะ อันนี้ซื้อไปทั้งหมด 3 ต้นใหญ่ เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ ก็คือเรื่องใหญ่เรื่องโตอยู่ เพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนกระถางด้วยนะคะ เพื่อให้ใส่ต้นไม้ต้นใหม่ได้ เพราะว่าน่าจะใหญ่กว่ากระถางนี้ค่ะ อีกอย่างคือดินอันนี้คือแบบบ่ไหวแล้วอะเพราะว่าปลูกกี่ต้นนางก็ตายทุกต้น เพราะฉะนั้นนะคะ คิดว่าปัญหาก็ส่วนหนึ่งอยู่ที่ดินด้วย ก็เลยเปลี่ยนเอาให้หมดไปเลยค่ะ แล้วประเด็นคือวันนี้บ้านจะวุ่นวายหลายสิ่งมาก มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในบ้านค่ะ คือ มีอยู่วันหนึ่งแบบตื่นมาแล้วก็ลงมาชั้นล่างแล้วพบว่าแบบน้ำท่วมบ้านอะ ช็อกมากว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ ก็หาต้นเหตุ แล้วก็พบว่าน้ำมันแบบ ออกมาจากในตู้อะเมื่อวานอะนั่งเช็ดแบบ ชั่วโมงละครั้งชั่วโมงละครั้งดูกันไปกันมา มันมาจากข้างบนฝ้า เนี่ยจริงๆแล้วข้างในเนี้ยมันจะมีแบบซอกที่เห็นเลยว่าแบบมีน้ำไหลออกมา แล้วมันก็ซึมลงมาจนถึงพื้นข้างล่างแล้วคือแบบเครียดมากเพราะว่าตอนนี้อาจจะต้องรื้อฝ้าใหม่ทั้งหมดเท่ากับว่าแบบ บ้านที่เห็นอยู่ตอนเนี้ยมันก็จะไม่ใช่แบบนี้อ่ะ เครียดอ่ะ จะร้องไห้ และตอนนี้สภาพบ้านก็กลับมาโดนห่อแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเปิดฝ้ากันเหรอเนี่ย เห็นแล้วมันสบายตามากเลยค่ะ เฟิร์นไม่รู้นะคะว่ามันคือต้นอะไรบ้าง เพราะว่าคือวันที่ไปเลือกต้นไม้เนี่ยวันนั้นเฟิร์นไม่ว่าง พี่บอมก็เลยไปเลือกกับทาง interior นะคะ แล้วก็ได้เนี่ยแหละค่ะ ต้นไม้มาทั้งหมด 3 ต้นนะจ๊ะ ปลูกต้นไม้ โอ
ทำสวนนะคะวันนี้
้ ดูหน้าสิ โอ้โห ติดกีบหน้าหวาน อันนี้คือของหลังบ้านหมดเลยเหรอเซตเนี่ย
ใช่แล้ว
นี่คือเราแบบจัดเองเลยวางอะไรด้วยตัวเองหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวค่อยลงดิน
จะเก่งเกินไปแล้วนะเราอ่ะ สุดยอดเลย
แต่ว่าเธอต้องเป็นคนรดน้ำต้นไม้นะ
จ้า คุณผู้ชายเขาก็ดีไซน์สวนเองแล้วหนึ่ง เก็บขยะเองแล้วด้วย ไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลย
พี่บอมทำทุกอย่างคนเดียวหมดเลย ตอนแรกก็ตั้งใจจะให้ vlog เนี้ยเป็นเหมือนแบบ vlog month ใช่ปะที่แบบสรุปเดือนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านบ้าง แต่ปรากฏว่าหลังจากล่าสุดที่เฟิร์นถ่ายไปจนถึงตอนเนี้ยมันน่าจะแบบเลยมาเกือบ2เดือนแล้วนะคะ เลยมาเกือบ2เดือนแล้วนะคะ ไม่ว่างเลยจริงๆอ่ะเลยไม่ได้สรุปสักทีเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ว่าตอนนี้บ้านเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวคงจะทำ vlog แยกออกไปแบบเล่าละเอียดอีกทีนึงอะเนาะเพราะว่ามันน่าจะยาวเหมือนกันแต่เล่าให้ฟังคร่าวๆก็คือมีความสุขแบบ มันคือบ้านของฉันเข้าใจปะเรื่องต้นไม้เนี่ยก็มีการลงต้นไม้ใหญ่เนาะตอนนี้ก็ยังรอดอยู่นะคะ ยังโอเคอยู่แต่ว่าต้นที่ตายเนี่ยคือต้นหลังบ้าน หลังบ้านก็เลยเลาะใหม่เกือบหมดเลยนะคะ ลงพวกต้นสนใหม่ ลงไทรเกาหลีใหม่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดได้อีกนานไหมเดี๋ยวรอดูกัน ส่วนบ้านตอนนี้ก็ค่อนข้าง complete ไปเยอะมากๆเลยจากแบบวันแรกที่ถ่าย vlog เนี้ยไปจนถึงวันนี้เฟิร์นรู้สึกว่ามันคือการเติบโตอะจากวันที่แบบเราขนทุกอย่างเข้ามาแล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดกรีด unbox อะไรทุกอย่างด้วยตัวเองใช่ปะจนวันนี้เราอยู่บ้านมาน่าจะเดือนกว่าละตอนนี้เราอยู่กับพี่บอมใช่ไหมก็คือเป็นการอยู่กันก่อนแต่งเดี๋ยวจะแต่งในอีกประมาณแบบ2เดือนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คืออยู่ด้วยกันก่อน ซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่าโหแบบ อยู่ด้วยกันน่ะมันน่าจะดีมากๆเลย ตื่นมาทำกับข้าวกินกัน แล้วก็ส่งเขาไปทำงาน กลับมาก็แบบเอ้ยดูซีรีส์ด้วยกันนั่งคุยกัน แล้วก็แบบเข้านอนพร้อมกัน แล้วก็วนลูปสุดท้ายแล้วอ่ะพอมาอยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แบบที่คิดเลยอ่ะทุกคน มันคนละเรื่องกันเลยอ่ะเพราะว่าทุกวันเนี้ยเฟิร์นกับพี่บอมเหมือนเป็น roommate ที่นานๆเจอกันทีอ่ะ เศร้าปะ <laughs> คือมันยุ่งจริงๆ คือด้วยความที่แบบเราอะจัดทั้งงานแต่งทำบ้าน แล้วก็ตัวเฟิร์นก็กำลังแบบพยายามที่จะขยับขยาย BIVOYAGE การของแบบเพลงมันก็เริ่มกลับมาแบบดี แล้วก็บูมขึ้นอีกครั้ง พี่บอมก็เลยยุ่ง หรือว่านอนห้องเดียวกันคืนนั้น แต่แบบไม่ได้เจอหน้ากันอะคือฉันก็หลับก่อนที่เขาจะกลับ พี่บอมเลยจะตื่นเช้ามากเพื่อรดน้ำต้นไม้ทั้งบ้านให้เสร็จก่อนออกไปทำงานตอนประมาณแบบ9โมง เพราะฉะนั้นเขาก็จะตื่นเช้ามากประมาณแบบ7-8โมง ซึ่งฉันก็ยังไม่ตื่น มันก็ทำให้รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ฉันเคยได้ยินมาทั้งหมดที่บอกว่า อยู่ด้วยกันนะมันเป็นอีกแบบนึงนะ มันไม่เหมือนเดิมหรอกอะไรเงี้ย เราก็แบบไม่เคยคิดว่ามันจะแบบจะแค่ไหนกันเชียวอะไรเงี้ย แต่วันนี้ก็ค่อนข้างเข้าใจแล้วค่ะว่ามันแตกต่างกันจริงๆ ซึ่งทุกวันนี้มันยังไม่เป็นปัญหา เพราะว่าเรายุ่งทั้งคู่เลย มันยังไม่ได้มีคนที่แบบ เฮ้ยทำไมเธอไม่มีเวลาให้ฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ย พูดตรงๆว่าเราก็ต้องแบบ concern เรื่องนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าในอนาคตมันอาจจะเป็นปัญหาได้ ถ้าเราละเลยมันไปเรื่อยๆ ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เฟิร์นคิดว่ามันก็อาจจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวคงต้องแบบหาวันที่ยังว่างแล้วก็มานั่งคุยกันอะไรเงี้ยว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะต้องแบบพยายาม manage เวลาอะไรยังไงกันดีอะไรประมาณนี้ ซึ่งกว่าจะได้ดู vlog นี้ทุกคนก็น่าจะได้ดู vlog เปิด ห้องแต่งตัวกันไปแล้วเป็นไงบ้างชอบไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูนะคะ ย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ อันนี้ vlog นี้นะคะ ส่วนห้องอื่นๆก็กำลังจะตามมาเร็วๆนี้ค่ะ ยังไงฝากด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมส่วนไหนอยากให้ทำส่วนตรงไหนเป็นพิเศษก็สามารถแบบคอมเมนต์เล่าให้ฟังได้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อ vlog หน้านะคะ